แวะข้างทางซื้อเตา สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลนะคะ วันนี้พี่ดุษณีแวะมาซื้อเตา จะเอาเตาแบบไหนดีเตาถ่าน มีไหทองคำหรือเปล่าเนาะไหทองคำหรือเปล่า แวะร้านสวยๆงามๆซื้อเตาไปปิ้งย่าง เตานึ่งข้าวเหนียวค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับอะไรเนาะ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็มีนะคะ สวยๆงามๆค่ะเพื่อนๆ เตา ต้มสุกี้คงจะดีเนาะ บ้าน น้ำคำน้อยเหลืออีก6 กิโลเมตรก็คงจะถึง ตัวเมืองยโสธรพี่ดุษณีก็ แวะ อยากได้ มีหลายอย่างค่ะนี่เตาฟืน อันนี้มีเป็นเตาถ่านนะคะเป็น หลายอย่าง ราคาก็เป็นกันเองด้วยมี สารพัดอย่างนะคะเป็นร้าน ปั้นเตาขายโดยเฉพาะ ฝาชีก็มีตะข่องใส่ป่ามาเด้อมาเด้อพี่น้องมา อันนี้ก็เป็นกระด้งใส่ข้าวเหนียว ข้างในก็เป็นเตา สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะมาเด้อมาเด้อ หวดนึ่งข้าวก็มี กระติบข้าว กระติบข้าว สวยงามดี พี่ดุษณีก็สิมาเอาเตาสักลูกหนึ่ง ครกบ้านเรา ครกสวยๆงามๆค่ะ แกงใส่น้ำกินสมัยโบราณก็มีติ๊บข้าวมีหลายอย่างหลายให้เลือก แต่พี่ดุษณีจะเอาเตา ไปหนึ่งลูกนี่แอ่งใส่น้ำกิน ใส่น้ำ เย็นๆกิน สมัยโบราณโบราณ ก็ยังใช้กันอยู่นะแถวบ้านนอกเรา บ้านนอกเราเตา บ้านน้ำคำน้อย แถวนี้ก็จะปั้นโอ่งขายปั้นเตาขายค่ะ เตาหลายอย่าง พี่ดุษณีว่าจะเอารุ่นนี้ จะเอาเตารุ่นนี้แหละ ราคา110 บาท ใช้ถ่าน หรือจะเอารุ่นนี้ดี อันนี้ราคา120 บาท อันนู้นนะ นี่ก็เรียกว่าเตาประหยัดถ่านนะคะ เตาประหยัดถ่าน แต่จะเอาไปได้ไหมเนี่ย ใส่มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้ก็ ฝากรถใหญ่ไปร้านเดียวหลานๆเขาก็แวะเข้ามารอเขาก่อนค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะเดี๋ยวไปดูในร้าน สวยงามค่ะ ก็ผู้ใดผ่านมาก็มาแวะเด้อค่ะมาแวะได้บ้านน้ำคำน้อย ราคาเป็นกันเองค่ะ สวยงาม ราคาเป็นกันเอง มีทุกอย่างให้เลือก มีไหเล็กไหใหญ่ ถ่านก็มีขายนะคะ มีไหเล็กไหใหญ่ อ่อนเห็นแล้วก็อ่อนซ้อน มีหลายรุ่นเข้าไปข้างในก็ยิ่งสวยงาม เรา อยากได้รุ่นนี้ ต้องเอารุ่นนี้ มีทุกอย่างสารพัดค่ะมีตะของมีแหขาย ของ สวยงามค่ะ ตะกร้า สำหรับไปวัดไปวา จะเลือกเอาแบบไหนดี แบบนี้ก็ราคาแพงหน่อย ดุษณีจะเอารุ่นไหนดีวะ นี่รุ่นนี้ดีกว่าเนาะ เอารุ่นนี้ราคา120 บาท ดีกว่า เอารุ่นไหนกับฟิว เอาแบบไหนไปต้มสุกี้ เอารุ่นนี้ไปต้มสุกี้ นี่อันนี้มันเล็กไป อันนี้ก็เล็กไปหน่อยนึง เอารุ่นนี้ดีกว่า เอารุ่นนี้ ไปต้ม พอดีวันเกิดกับฟิว ไม่ใส่ ใส่สุขสันต์วันเกิด เตาถ่านโอ้ยเห็นอันใดก็ เสียดายเลือก เอาแบบไหนดี เอาราคา110 บาทพอดีพอดีเนาะไม่เล็กไม่ใหญ่พอดีเลย120 บาท ฝาชีครอบก็มี อันนี้สำหรับนึ่งข้าวเหนียวเสร็จก็เทลงกระด้งตรงนี้ แล้วก็ใส่เข่าใส่กระติบเข่าตรงนั้นโอ้ อันนี้ก็หวดนึ่งข้าว จะเอาแบบไหน เดี๋ยวเรามาเอากันตรงนี้ดีกว่าเนี่ย เอารุ่นนี้นะกับฟิว
ไหน
เตาเล็กนี่
นี่
นี่ เตาเล็ก ดุษณีเดินทางมาแวะ ขากลับแวะมาเอาจะเอารุ่นนี้แหละ เอาไปได้บ่ ใส่มอเตอร์ไซค์ด้านหน้า นี่ไง มากับเพื่อนคู่ใจ ก็มากับพระเอกนี่ พระเอกนี่ไง พระเอก จะมองเห็นสลัวสลัวหรือเปล่า สวยงามค่ะ โอ้ยเลือกบ่ถูกเลยว่าจะเอารุ่นไหนดีก็ที่แน่ๆก็เอารุ่นนี้แหละเนาะ ราคาก็แพงเกินกันอยู่30 บาท ไอตัวนั้นก็รุ่นเล็กค่ะ รุ่นเล็ก เอาละ ตัวนี้ใหญ่หน่อย ราคาเกินกัน30 บาท สำหรับต้มสุกี้เนาะ ต้มสุกี้แล้วก็ รุ่นนี้น่ารักดีนะ นี่นะ นี่นะ รุ่นนี้น่ารักนี่ เล็กๆนะเนี่ย ไม่ใหญ่นะ รุ่นที่มี ที่ใส่ตรงนั้นน่ะ น่ารักดี งาม บ้านน้ำคำน้อย ถนนเลี่ยงเมือง อีกนิดเดียวก็ถึง อีกนิดเดียวก็ถึงยโสค่ะ ไม่นิดแล้วล่ะ ประมาณ 5-6 กิโลเมตรก็ถึงตัว เมืองจังหวัดยโสธรเนี่ยก็ เดินทางมาหลายร้อยกิโล ไม่ถึง100 กิโลหรอก เดิน มาเรื่อยๆ เก็บขี้เหล็กมาด้วยเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ กับพระเอกคู่ใจ ไหนมองเห็นหรือเปล่าพระเอกคู่ใจ อยากได้รุ่นไหนชี้สิ เอารุ่นไหนพอดี กินกัน 3-4 คนเฮา 3-4 คนเฮา แต่ย่าจะเอารุ่นนี้นี่ เอารุ่นนี้นี่ ราคา80 บาทเองเพื่อนๆเนี่ย ตัวนี้ราคา80 บาท แต่มันเล็กไปหน่อย รุ่นนี้ก็งาม อ่ะเอารุ่นนั้นดีกว่าเนาะ ที่มีเหล็กครอบกันนะ โอเคค่ะ สวยๆงามๆ